อีกเรื่องนึงครับเรื่องของสายมูครับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดพิษณุโลกบรรยากาศการเดินทางการไหว้พระขอพรทำบุญสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นไปอย่างคึกคักทั้งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารวัดราชบูรณะวัดโพธิญาณรวมถึงศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและศาลหลักเมืองรายละเอียดเป็นเช่นไรไปติดตามจากคุณศศิพิมลครับ
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมนั้นมาติดตามบรรยากาศการไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองประจำจังหวัดพิษณุโลกเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันค่ะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะบรรยากาศการเดินทางมาไหว้พระทำบุญขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นหลวงพ่อพระพุทธชินราชศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและศาลหลักเมืองซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกนั้นเป็นไปอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะมีประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นหลั่งไหลมากราบสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอย่างไม่ขาดสายโดยเฉพาะใครที่เป็นสายมูนะคะก็จะต้องไม่พลาดการเจิมมือลงยันต์น้ำมนต์เสริมสิริมงคลเสริมดวงให้ดีขึ้นซึ่งเชื่อกันว่าเป็นมนต์เรียกทรัพย์หรือมนต์เรียกกลับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองธุรกิจการงานมีเงินทองไหลมาเทมาหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองก็ต้องที่วัดราชบูรณะพระอารามหลวงค่ะนอกจากนี้ที่วัดโพธิญาณจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เปิดให้ประชาชนนั้นได้สักการะบูชาหลวงพ่อเพชรกลับประทานพรภายในอุโบสถเก่าแก่อายุกว่าหกร้อยปี อีกหนึ่งพิธีที่สืบต่อมาตามความเชื่อนะคะก็คือการลอดใต้ฐานพระที่เชื่อว่าจะช่วยให้รอดพ้นจากเคราะห์ภัยแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตต้อนรับสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงของปีใหม่นี้ค่ะ ในส่วนของบรรยากาศยามค่ำคืนเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะก็ร่วมกันกับจังหวัดพิษณุโลกสภาวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลกสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.สำนักงานพิษณุโลกสภาอุตสาหกรรมจังหวัดและชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดพิษณุโลกนะคะจัดกิจกรรมมหกรรมอาหารส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กระตุ้นเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นซึ่งงานนั้นก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกค่ำคืนค่ะจะมีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวทั้งในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดมาเที่ยวชมเลือกซื้ออาหารและของดีจังหวัดพิษณุโลกกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะค่ำคืนนี้นะคะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นค่ำคืนสุดท้ายของปีก็จะมีกิจกรรมนับถอยหลังก้าวสู่ปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สวนชมน่านเฉลิมพระเกียรติและสวนกลางเมืองจังหวัดพิษณุโลกรวมถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญสำหรับค่ำคืนนี้คือสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ วิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารอำเภอเมืองพิษณุโลกและในวัดแต่ละพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกต่อเนื่องด้วยพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเช้าของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ คุณผู้ชมคะคาดว่าวันนี้นะคะ ทั้งวันจะมีประชาชนนั้นเดินทางทยอยเข้ามากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกกันอย่างเนืองแน่นนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังจะเดินทางมาในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ช่วยเช็คเส้นทางกันให้ดีๆนะคะ และที่สำคัญขอให้ขับขี่กันอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงาน เอ็น บี ที พิษณุโลกค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ